อย่าเหยียบให้ไปให้มีแต่ฟันนะ พยายามอยู่นิ่งๆเด้อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วคลิปต่อไปนะคะนี่
อยู่นิ่งๆเด้อ
สวัสดีครับเด็กๆทุกคนอีกแล้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
โอ้คลิปเอ้ย ไอ้
<laughs> แกล้งน้องแกล้งน้องสวัสดีนะคะทุกท่าน มารับชมกันต่อที่คลิปของเอกกี้ซียูนะคะ อ่า นี่ เอาตัวใหญ่ๆเลยนะลูก ตัวเล็กๆปล่อยก่อน เอาตัวใหญ่ๆนะ <laughs>
เบิร์ดจะเดินเยอะเด้อเดี๋ยวหอยมันก็เหยียบโต๊ะ
ตัว ตัวเล็กๆก็เอาเลี้ยงไว้ก่อนลูก เอาแต่ตัวใหญ่ๆเด้อ เห็นไหม เห็นเลยที่นี่เด่นชัดเลย
จะเดิน เบิร์ด โอ้
<laughs> ให้น้องช่วยด้วย ให้น้องช่วยด้วย แกล้งน้องหลาย อ่า พี่ตาลเด้เอาแยงบ่ลูก
ว้าวหอยในนี้เต็มเลย
อ่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวรับชมเด็กๆเก็บหอยกันต่อนะคะ
ไปเดี๋ยวใส่น้องเจ๊เออเออเอาหอยเชอรี่นะเจ๊ เอาแต่หอยเชอรี่จ้า
เต็มถังละไปโยนใส่ไอ้ไอ้นั่นนะ
ต้องรีบไม่ต้องรีบเก็บ
เอาไปวางกระชังเลยก็ได้
เฮ้ยเอาถังมาดิ
เอาถังคนละใบเลย เอาคนละใบเลยครับ
นึกว่าฉันไปอาบน้ำเมื่อกี้ เฮ้ยนี่นี่แค่นั้นน่ะ คนละใบคนละใบ ไม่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  ไม่จะเป็นเจ๊ เต้ไอ้ชัดไอ้ปื๊ดแข่งกันนะสามคนแข่งกับพี่กับไอ้ตันใครจะเหยียบได้มากกว่ากัน
เอ้ย
ตันเดินผ่านทำไม ตาบอดแล้วก็
มวนกรุ๊ป เด็กน้อย มวนกรุ๊ป ระวังเหยียบปลานะ <laughs> พี่ติ พี่ตัน ทางนี้ลูกนี่ หนูเอาถุงมาด้วยสิลูก เต้ง เต้งเต้ง นั่นถุงลูกถุง นั่นถุง ถุง เอาใส่ถุงนะลูก ถุง ถุง <laughs> ต้องพูดซ้ำหลายครั้งเพราะไม่ค่อยได้ยินนะคะ เพราะว่าเสียง เอ่อ ปั๊มมันดัง เสียงเครื่องมันดัง <laughs> ไป ไปเราไป อ่ะ ว่าจะไปใกล้ๆเขามาทางนี้อีก ก็เลยได้ดู เลาะขอบเขาหากัน คอยดูว่า จะได้ไหมนะคะ จะได้เยอะไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันตอนเขาเก็บเสร็จแล้วเนาะว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะคะ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยพากันมาแล้ว เอาเอารวมกันที่นี่ ฮะ
เอารวมกันเทใส่คู่เดียว
ทางนี้นะ เอารวมกันใส่คู่เดียวลูก เอารวมกันเลย
โอเค ใส่คู่นี้อีก
<laughs>
ใส่คู่นี้อีกเดี๋ยวพี่นะ
โอ้ ไหน
ยอดที่ได้ก็ก็จะประมาณนี้นะครับหอยจูบทั้งหมดเลยไม่มีหอยเชอรี่
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่
มีแต่ตัวใหญ่ๆอ่ะ
น่าจะมีหอยกราบ
เออบ่แม่นนะลูกไปกราบ <laughs> โอ้ไหนดูตัวมาดิไหนดูตัวใหญ่
หาตัวใหญ่สุดตันหาตัวที่ใหญ่สุด
ฮะ
นี่เหรอ
มันจะมีตัวใหญ่สุดอยู่
นี่
มีตัวใหญ่เหรอ
ตัวไหน
ตัวไหนใหญ่
ใช่
ว้าวว้าว
มันจะมี
ฮะ
ว้าว
โอ้
นี่ถืออันนี้ก็ใหญ่อยู่เลย
อันนี้ก็ตัวใหญ่อยู่
ไหนแม่ดูหน่อย
ก็ก็ใหญ่
อันนี้ก็
เอา <laughs> อ่ะเอาไปล้างน้ำแล้วก็แช่ลูกไป
ใหญ่ โอเคไปทุกคน
ไปให้
เฮ้ยตันบุ้งกี่ย่าล่ะ
เอา
บุ้งกี่
นี่เด
เออใช่อันนี้ก็ได้นี่
นี่เด
เออตามมาเนี่ยเอาไปสระสระใหญ่เลย
อ่ะอ่ะมานี่ก่อนลูกมานี่ก่อนสวัสดีครับก่อนอ่ะสวัสดีครับปิดคลิปก่อนนะ โอเคสรุปได้เยอะนะคะ ครึ่งถัง ไปแล้วสวัสดีครับไปแล้ว วุ่นชุลมุนวุ่นวาย <laughs> กัปตันเราก็เละเทะแล้วค่ะ อ่าฮะ คุณ โอ้ แสงวิ่งวับวิ่งวับ และแล้ว เสร็จภารกิจของเด็กๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรต่อนะคะ แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นนะคะ เดี๋ยวหนูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ แล้วเราค่อยไปติดตามกันต่อคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ